สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป The Times เผยว่าหนึ่งในสมาชิกของตระกูลเกลเซอร์นะครับเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขายหุ้นสโมสรจำนวนห้าล้านหุ้นมูลค่าประมาณร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ตระกูลเกลเซอร์ซื้อกิจการสโมสรปีศาจแดงเมื่อปี สองพันห้า ด้วยเม็ดเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถูกมองว่า เข้ามาเพื่อกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าเพื่อสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาแฟนบอลเป็นอย่างมาก อัฟบรามและก็โจเอลสองพี่น้องเข้ารับการแต่งตั้งเป็นประธานร่วมกันหลังจากการเสียชีวิตของมันคอมผู้เป็นพ่อเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วก็สโมสรมาตั้งแต่ต้นนั้น ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยของทาง New York Stock Exchange นะครับภายใต้สัญลักษณ์ แมนยู มีการเปิดเผยว่าอัฟรามประกาศขายหุ้นจำนวน ห้า ล้านหุ้นหลังจากการที่ปิดตลาดล่าสุดนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามูลค่าของหุ้นปีศาจแดงนั้นนะครับอยู่ที่หุ้นละ ยี่สิบจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบสี่จุดสามหก ปอนด์ ตีแล้วนะครับเป็นเงินราวประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับจากการรายงานเปิดเผยว่าจำนวนเงินที่ขายได้เนี่ยไม่ได้เข้าสโมสรแม้แต่บาทเดียวแต่จะเข้ากระเป๋าของตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งการขายหุ้นในครั้งนี้นะครับน่าจะมาจากที่ถูกบังคับให้ต้องกู้เงินจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อพยุงให้กับสโมสรซึ่งมีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สำหรับการขายหุ้นคาดว่าน่าจะปิดวันในวันอังคารซึ่งจะทำให้หุ้นที่ถือครองอยู่ของตระกูลเกลเซอร์นั้นลดลงมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับข่าวต่อไปโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมประสานเสียงชมกันอามัดดิยัลโล่ดาวรุ่งว่าทำผลงานได้อย่างดีในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีนะครับลงสนามในช่วงพักครึ่งแทนอองตรีมาชิยานโดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีที่โหม่งพังประตูให้กับทีมขึ้นนำแต่สุดท้ายนะครับโดนมาตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากไซมอนเคียร์ซึ่งเจ้าหนูชาวไอวอรี่โคสต์เนี่ยมีการโพสต์ได้รับคำชมอย่างมากในเกมนี้เขาเป็นเด็กที่มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่แม็กไกวร์กล่าวที่ถูกถามถึงเจ้าหนูดิเยลโลถึงเห็นได้ชัดว่าลงเล่นในครึ่งหลังเนี่ยพยายามสร้างความประทับใจและก็เขาเนี่ยสามารถทำประตูได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยให้เพิ่มความมั่นใจให้กับเขาคุณสามารถเห็นได้ทุกๆวันในการซ้อมว่าเขาพัฒนาแล้วก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็งเขาเป็นแข้งสำคัญของพวกเราขณะที่โซชานะครับก็พูดถึงนักเตะรายนี้ว่ามันคือความสร้างสรรค์เขาเล่นอย่างอิสระมันเป็นการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นคือสิ่งที่เขาทำประตูได้ มันเป็นการออกสตาร์ทที่ดีสำหรับอามัดเขาเคยลงเล่นมาก่อนมันเป็นประตูที่สวยงามเขายังเรียนรู้อีกมากมายแต่เขาจะทำได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องสงสัย สำหรับข่าวต่อไป พอลสโคและก็โอเว่นฮาร์กรีฟสองนักวิเคราะห์บีทีสปอร์ตนะครับป้องกันดีนเฮนเดอร์สันในด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พลาดท้าย เกมนำไปสู่ตีเสมอหนึ่งประตูหนึ่งของเอซีมิลานรายการยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมนัดแรกเมื่อวานนี้ ว่าเด็กมันอ่อนประสบการณ์ต้องใช้โอกาสในการแก้ตัวซึ่งผิดจากทุกครั้งนะครับหากสโมสรของอังกฤษเนี่ยอื่นพลาดมักด่าแหลก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็เสียโกลสำคัญนาทีทดเจ็บจุดเริ่มต้นการเตะมุมในเขตโทษโดยชิมมงเคียมงเน่งๆหกหลาพุ่งหาดีนเฮนเดอร์สันที่ยืนรักษาตำแหน่งอยู่แต่โดนปัดไม่ออกแม้น้ำหนักนั้นไม่ค่อยแรงมากนักนำไปสู่การตำหนิโดยผู้จัดการทีมโซชานะครับบอกว่าลูกง่ายๆแค่นี้เนี่ยทำไมทำพลาดมันคือการโหม่งในระยะหกหลาแน่นอนว่าหมอนั่นเนี่ยอาจจะสามารถป้องกันได้ผมเคยเห็นก็ทำมาบ่อยนี่คือสิ่งที่โซชาได้พูดถึงแต่โครงสร้างการป้องกันลูกนั้นนะครับของทั้งทีมทำให้เราเสียประตูเราลงไปรับลึกไม่มีคนมาตั้งบล็อกและเคียร์ก็วิ่งมาสอดโหม่งพอดีแต่จากขุมกำลังที่อยู่ในบนสนามตอนนี้สมควรสร้างเกมรุกใส่คู่แข่ง มีคนตำหนิ ก็ต้องมีคนปลอบนะครับนั่นก็คือสองศิษย์เก่าของยูไนเต็ดอย่างสโคและก็ฮาร์กรีฟที่ปกตินะครับสองคนนี้เนี่ยจะมีการวิพากษ์ใส่ทีมอื่นแบบไม่ไว้หน้าแต่พอเกิดจากรุ่นน้องนะครับก็เสียงเบาลงหน่อยนิดนึง ผู้รักษาประตูทุกคนเนี่ยย่อมก่อความผิดพลาดได้สำหรับกรณีของดีนเฮนเดอร์สันนั้นคุณก็ทราบดีว่าหมอนั่นเนี่ยทำดีแค่ไหนก่อนที่จะทำพลาดลูกนั้น ฮาร์กรีฟกล่าวด้วยความไม่ทำร้ายรุ่นน้องเสียขวัญดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะต้องตระหนักได้อย่างมากนะครับว่าเขาทั้งมีความมั่นใจฉลาดคงรับ ทราบเกี่ยวกับลูกเล่นสนามนั้นเนี่ยสามารถช่วยเชฟให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ง่ายๆโดยภาพรวมแล้วนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ perfect แต่มีความผิดพลาดนิดเดียวเองที่เกิดขึ้นผู้รักษาประตูนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสในการให้อภัยแต่มองว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคงไม่ทำให้เขาเสียขวัญมากนักเชื่อว่าเขาสามารถกู้ผลงานได้ดาวิดเดคีอานะครับแสดงให้เห็นแล้วว่ามายาวนานกับดีนเฮนเดอร์สันเขายังไร้เครดิตที่จะสั่งสมประสบการณ์มากกว่านี้มันคือช่วงเรียนรู้ส่วนด้านสโคนะครับก็ออกมาปกป้องรุ่นน้องนะครับไม่ให้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันชี้อย่าด่วนตัดสินใจคนมันคือเกมที่สองและสามของเขาเท่านั้นหลังจากที่ดาวิดดีคีอาเนี่ยไปเฝ้าภรรยาคลอดลูกที่สเปนนี่เพิ่งช่วงแรกของอาชีพดีนเฮนเดอร์สันจะแก้ตัวใหม่ได้แน่จากนี้นะครับจะเป็นโอกาสของเจ้าตัวที่จะผูกปินโตอย่างน้อย สี่ถึงห้า สัปดาห์นะครับเพื่อซื้อใจผู้จัดการทีมโซชาตัดดีคีอาออกจากตัวจริงแต่หลังเกมนี้จบนะครับเจ้าตัวนั้นดันเปิดประตูให้ดาวิดยังมีลุ้นในช่วงตัวจริงเมื่อเสร็จธุระ คาดว่าดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะได้ลงเฝ้าเสายันสิ้นเดือนมีนาคมนี้ค่อยเบรกทีมชาติเมื่อโซชาคงพิจารณามือหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง